All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโต้คาร์โทร 025138850
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
สวัสดีครับในช่วงของรถดีรถเด่นสัปดาห์นี้ครับกลับมาพบกันกับศูนย์รถยนต์วิสารออโต้คาร์ครับบนถนนกาญจนาภิเษกครับบอกว่าผ่านไปนี่ก่อนจะถึง เนติบัณฑิตยสภาครับนะฮะ เลยไปปั๊บเนี่ย เห็นเลย ก่อนจะถึงเนติบัณฑิตยสภาเลยสะพานกลับรถไปปุ๊บเนี่ยซ้ายมือเห็นเหลืองๆตัวใหญ่ๆนั่นแหละครับวิสารออโต้คาร์ วันนี้เอารถจากวิสารออโต้คาร์มาให้ดูกันครับเฮียวิสารบอกช่วงนี้รถสวยเพียบเลยพี่บอมบอกเอ้าไหนขอชมหน่อยนะฮะ เริ่มด้วยคันแรกนี้ครับ Everest 3.2 Titanium Plus ครับปี 2016 899,000 บาทโอ้โหออปชั่นท่วมๆเลย Daytime Running Light ไฟโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกบันไดข้างล้อแม็ก เบาะหนังปรับไฟฟ้าแอร์หลัง นะครับจอทัชสกรีนมีซันรูฟด้วย ใครที่ชอบ Ford Everest คันนี้ต้องบอกว่าเต็มๆอีกคันหนึ่งนะครับ สนใจก็ติดต่อไปดูได้นี่มีคนทักเข้าไปแล้วนะสวยครับวันนั้นใครที่สนใจ อย่าช้านะครับ ติดต่อเข้าไปที่วิสารออโต้คาร์ซะสำหรับ Everest คันนี้ ถัดมาเป็น Toyota CHR 1.8 HV ครับ ปี 2019 วิ่งหลักหมื่นโล นะ warranty จากศูนย์เนี่ยยังมีอยู่เลย นะมีรับประกันให้ถึง5ปี 150,000 กิโล แล้วก็ตัว แบตเตอรี่ไฮบริดรับประกัน10ปีไม่จำกัดระยะทางนั่นหมายความว่าอะไรรถปี 2019 20 21 22 23อ่ะอย่างน้อยๆอ่ะประมาณปี 23 ปี 24เนี่ยรับประกันยังมีอยู่เลยนะครับ ออกใหม่ป้ายแดงเนี่ย 1,159,000 บาท นี่เป็นมือ 2 นี่เหลือ 759,000 บาทนะประหยัดไปตั้ง 400,000 บาทโดยประมาณนะครับ ก็ เป็นรถต้องบอกสไตล์ crossover ก็คือรถเก๋งอะ รถเก๋งยกสูงขึ้นมาขับสะดวกสบายได้ความอเนกประสงค์อันนี้จริงๆเหมาะกับพวก ครอบครัวขนาดเล็กคนวัยทำงานโดยเฉพาะสุภาพสตรีนะ รถพวกนี้ขับง่ายไปเจอ น้ำท่วมไปเจออะไรก็ค่อนข้างที่จะไปได้มากกว่ารถเก๋งอีกหน่อยนะครับเอ้านี้ก็มีคนทักเข้าไปแล้วนะสนใจแล้วด้วยนะครับเพราะนั้นตอนนี้อยากจะได้รถคันนี้ต้องรีบติดต่อไปนะอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้ผมบอกให้นะครับรถสวยๆนี่ลงปุ๊บนี่มีลูกค้าสนใจทันทีคันนี้เหมาะกับคนชอบความฮารุฮาราหน่อยครับความหรูหราหน่อยเพราะว่าคันนี้เป็น BMW 730 LD ครับซีรีส์ 7 เครื่องดีเซลครับ ในรหัสตัวถัง G12 ครับ เพราะคันนี้เป็น ออปชั่นเต็มครับพอบอกเป็นซีรีส์ 7 นี่ออปชั่นเต็มนี่ไล่มาทางหน้ายังไม่หมดอะออปชั่นอะนะช่วงล่างถุงลมครับ Air Suspension ขับเคลื่อน4ล้อแบบ X Drive ล้อแม็ก 20 นิ้ว ยาง Pirelli P Zero นะครับ แล้วก็มีตัวควบคุมช็อคอัพ Dynamic Damper Control เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด นะ มีไฟ Ambient Light ข้างใน ปรับเปลี่ยนสีได้ บอกว่าออปชั่นท่วมจริงๆนะครับจอทัชสกรีน ระบบ ความปลอดภัยระบบความบันเทิงทุกอย่างครบเลยสำหรับซีรีส์ 7 คันนี้ ชอบผมชอบนะบอกเลยซีรีส์ 7 เนี่ย นานๆจะเจอรถสวยๆถูกใจแล้วก็เป็นสีเทาแบบเนี้ยนะครับ ไม่ค่อยเห็น นะ 730 LD ผมบอกเลยได้ขับก็ขับดีนั่งก็นั่งสบายเนี่ยด้านหลังมีจอแยกมาให้ด้วยแล้วก็ตัวพนักคอนโซลตรงกลางเนี่ยมีช่องเสียบแก้วปรับเบาะไฟฟ้าทุกอย่างสั่งงานได้จากตรงนี้นะครับ แยกซ้ายขวาด้วย นะก็เป็นอีกคันหนึ่งซึ่ง น่าสนใจนะครับสำหรับตัว 730 LD คันนี้ มาเจอ คนที่กำลังมองหารถแบบนี้ถือว่าเนื้อคู่เลยแหละถูกฝาถูกตัว ราคา3ล้านครับ 3,099,000 บาท นะ ออกใหม่ป้ายแดงนี่ผมบอกเลยว่าไม่ได้อะราคานี้ท่วมนะครับนี่ถูกไปกว่าครึ่งเลยทีเดียว นะครับสำหรับคนที่สนใจก็ดูได้นะครับอย่างที่ผมบอกซีรีส์ 7ที่มันเป็นสีเทาแบบนี้ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ ปิดกันด้วยคันสุดท้ายครับจากวิสารออโต้คาร์สัปดาห์นี้ Mazda 2 ครับ รถเล็กขับสนุกนะจัดจ้านมากคันนี้ปี 2017 ราคาออกใหม่ 620,000 บาท นะครับรุ่นนี้เลยแต่ว่า วันนี้เนี่ย เขาขาย 399,000 บาท ก็ถูกลงไป เกือบเกือบครึ่งนะ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าเหมาะกับคนที่อยากจะได้รถเล็กๆ กระทัดรัด ขับสนุกช่วงล่างดี อัตราเร่งดีนะพวงมาลัยแม่นยำ นะครับ อารมณ์สปอร์ต Mazda นี่บอกได้เลยว่าเป็นรถที่ขับแล้วได้อารมณ์สปอร์ต ขับสนุกดีจริงๆนะครับสำหรับคนที่สนใจก็ติดต่อตามช่องทางที่เราบอกมาได้นะครับ หรือว่าจะไปดูรถที่วิสารออโต้คาร์ก่อน แล้วก็ให้ทางเราค่อยตรวจเช็ค double check ให้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ว่าเงื่อนไขการรับประกันต่างๆ เป็นยังไง จะได้ช่วยกันคนซื้อก็ได้รถดีมีคุณภาพ คนขายก็ได้ลูกค้าที่ดีนะครับมาตั้งใจมาซื้อรถจริง ๆ แต่สำคัญที่สุดเลยคือ เห็นปุ๊บรีบติดต่อนะครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์ชื่อของคุณไว้ บอกข้อมูลไว้ทีมงานติดต่อไป ก็ขอรายละเอียดไว้หน่อยนะครับบางคนบอกโอ๊ยไม่อยากให้ก็แล้วแต่นะครับพี่จะไปดูรถก่อนก็ได้ ตัดสินใจจะซื้อค่อยให้เราเป็นคนเช็คให้ก็ได้ หรือรับเงื่อนไข การรับประกันจากทางคนขายได้ ก็ซื้อกันเลยก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าซื้อผ่านเราเนี่ยเราจะตรวจเช็คให้ก่อนว่า ไม่มีเรื่องของไฟไหม้จมน้ำตัดต่อโอนทะเบียนไม่ได้นะครับ เรื่องการรับประกันต่างๆ ตามมาตรฐานของเรานี่เราตรวจสอบตรวจเช็คให้ก่อนแน่นอนครับ
ทั้งหมดนี้คือรายการรู้เรื่องรถกับพัฒนเดชอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับ รถยนต์ เขาบอกว่าเป็นปัจจัยที่ 5สำหรับชีวิตของเรา มันมาอยู่ใกล้ตัวกับชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำความรู้จักกับมัน โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นคนใช้รถเป็นคนขับรถยิ่งต้องทำความรู้จักครับปุ่มไหนทำหน้าที่อะไร กดแล้วมันช่วยอะไรเราบ้างสวิตช์อันนี้ใช้งานอย่างไรระบบนี้มันทำงานอย่างไร เรียนรู้มันครับ จะได้ใช้ให้คุ้มค่าเงินที่เราจ่ายซื้อมันไป ไม่อย่างนั้นปล่อยไว้ไม่ได้ใช้อีกหน่อยก็เสียเปล่าเสียเงินค่าซ่อมฟรีๆด้วยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุด สติปัญญาสมาธิต้องอยู่กับตัวตลอดเวลาเมื่อท่านเป็นคนขับรถนะครับอย่าเผลออย่าไปให้สิ่งอื่นใดมาทำลายสมาธิในการขับรถของท่าน เราจะได้เดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัยด้วยกันทุกครั้ง วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับกลับมาพบกับผมและทีมงานได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ